สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ เบื้องต้นนะครับ มาดูโปรแกรมกันนะครับ นี่ครับโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Word สองพันสิบ คือโปรแกรมประมวลผลคำ ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณสร้างเอกสารที่มีคุณภาพในระดับมืออาชีพ เครื่องมือการจัดรูปแบบเอกสารที่ดีที่สุดของ Word จะทำให้คุณสามารถจัดระเบียบและเขียนเอกสารของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และ Word ยังมีเครื่องมือการแก้ไข และตรวจทานที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้คุณสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย นี่นะครับคือแถบชื่อเรื่องนะครับครับ อันนี้ยังไม่ได้เซฟนะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาใหม่ก็จะมีไฟล์ว่า document อันนี้คือแถบเครื่องมือด่วนครับ เรามาดูที่แถบแฟ้มกันนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย มาเริ่มกันตั้งแต่คำสั่งแรกเลยนะครับ คำสั่งบันทึกครับ นี่ครับ ใช้สำหรับการบันทึกเอกสารที่เราสร้างอยู่และควรจะบันทึกเป็นระยะระยะเพื่อป้องกันการขัดข้องโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ เช่นการเกิดไฟดับ หรือว่าคอมดับโดยไม่รู้สาเหตุนะครับ เราสามารถเลือกที่จัดเก็บได้ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าเราสะดวกจะเก็บไว้ที่ไหนแล้วเราก็ตั้งชื่อแฟ้มใหม่นะครับ ว่างานของเราเกี่ยวกับอะไร อย่างเช่น สอนใช้โปรแกรมนะครับ อ่า แล้วเราก็กดบันทึกนะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วผมจะเลือกไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับคำสั่งต่อมานะครับ อืม บันทึกเป็น บันทึกเป็นนะครับ ใช้สำหรับบันทึกเอกสารเป็นชื่อใหม่ เราสามารถเลือกที่จัดเก็บได้เช่นกัน แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้เพื่อสำรองเอกสารไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากที่เคยเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปเป็นอ่า document นะครับ ชื่อเหมือนกันได้ครับ หรือว่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสอนใช้โปรแกรมสำรอง กดบันทึกครับ แล้วก็คำสั่งถัดมานะครับคำสั่งเปิด ใช้เรียกเอกสารเก่าที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ มาแก้ไขได้ครับผม เปิดเนี่ยครับ อ่า ผมเลือกไฟล์เก่าของผมนะครับ Word คืออะไร แล้วเราก็เปิดขึ้นมา นี่ครับ เอกสารเก่าเรียกขึ้นมาดู อ่า เมื่อมีเปิดก็ต้องมีปิดนะครับ คำสั่งปิดนะครับ ใช้สำหรับใช้ปิดเอกสารล่าสุดที่ใช้งานอยู่ ถ้ายังไม่ได้บันทึก ก็จะมีกล่องข้อความมาถามนะครับ ว่าท่านต้องการบันทึกหรือไม่ ลองนะครับ นี่นะครับ เราก็เลือกบันทึก หรือว่าถ้าเราไม่ต้องการบันทึกก็กดว่าไม่บันทึกนะครับ ช่องข้อมูลนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ อันนี้เป็นการป้องกันเอกสารครับ ตรวจหาปัญหา หรือว่าจัดการรุ่นนะครับ อันนี้ผมยังไม่มีรุ่นก่อนหน้านะครับผม ก็เลยไม่มีให้เลือกครับ ถ้ามีเอกสารที่เราทำค้างอยู่แล้วมันมีบันทึกให้อัตโนมัติก็จะมีรุ่นขึ้นนะครับ ว่าเราจะจัดการมันยังไง แล้วก็ล่าสุดนะครับ จะแสดงเอกสารล่าสุดนะครับ ที่เราเคยเปิดหรือว่าแก้ไขมันไปครับนะครับ ล่าสุดเลยคือ Word คืออะไรที่เปิดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รองลงมาคือที่บันทึกไว้ การสอนใช้โปรแกรมนะครับคำสั่งสร้างครับคำสั่งนี้ก็จะใช้สร้างเอกสารขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็จะมีแม่แบบครับ นี่ครับ ตัวอย่างแม่แบบ จะมีให้เราเลือกมากมายนะครับ ท่านสามารถเลือกได้ตามที่ท่านต้องการนะครับ ก็จะมีที่นี่ครับ จะมีบอกครับว่าเหมาะกับท่าน ท่านมีอาชีพอะไรหรือว่าต้องการแบบฟอร์มแบบไหนนะครับ ถ้าเราคลิกมันก็จะมีตัวอย่างให้เราดูมุมขวานี่นะครับ ถ้าเราต้องการแบบฟอร์มนี้แล้วก็กดสร้างครับ นี่ครับ ก็จะมีแบบฟอร์มขึ้นมาให้ท่านนะครับ ท่านก็พิมพ์ได้นะครับ ตามฟอร์มเขาแต่เราก็เปลี่ยนเป็นข้อมูลของเรานะครับ ที่เราต้องการ แก้ไขได้เต็มที่เลยครับ คำสั่งต่อมานะครับ สั่งพิมพ์ครับ อ่า ตัวนี้นะครับ สำเนาก็คือ เราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะพิมพ์กี่ชุด อย่างตัวอย่างนะครับ จะมี สองหน้า ถ้าท่านพิมพ์ เลือกสำเนาเป็นสองนะครับ ก็จะมี นะครับ ออกมาสองชุดก็คือ แผ่นละสอง อ่า นี่ครับ เลือกเครื่องพิมพ์ครับว่า ท่านต่อกับเครื่องพิมพ์รุ่นอะไรไว้นะครับ ที่ท่านต้องการสั่งพิมพ์ การตั้งค่าก็จะมีนี่ครับ พิมพ์หน้าทั้งหมด ก็คือจะพิมพ์ทั้งหมดนะครับ สมมุติว่าเอกสารมีทั้งหมด ยี่สิบ หน้านะครับ พิมพ์ทั้งหมดก็จะออกมาทั้งหมด ยี่สิบ พิมพ์ส่วนที่เลือกก็ เฉพาะเนื้อหาที่ท่านเลือกไว้นะครับ พิมพ์หน้าปัจจุบันก็หน้าที่เราเปิดล่าสุดนะครับ เลื่อนหน้ามาหน้านี้ก็จะพิมพ์เฉพาะหน้านี้นะครับ พิมพ์หน้านี้เพียงหน้าเดียวนะครับผม พิมพ์ช่วงที่กำหนดนะครับ ท่านก็จะสามารถใส่เลขหน้าได้นะครับ ว่าท่านจะพิมพ์หน้าที่เท่าไหร่ครับ คำสั่งนี้นะครับ พิมพ์ด้านเดียวนะครับ ก็เอกสารจะพิมพ์ออกมาด้านเดียวนะครับ แต่ถ้าท่านเลือกพิมพ์ทั้งสองด้านด้วยตนเอง เมื่อมีเอกสารออกมาท่านก็ต้องเอากระดาษไปใส่ใหม่นะครับ ให้ พิมพ์เพื่อเป็นหน้าหลังนะครับ จะยุ่งยากนิดนึง นี่ครับ คำสั่งเรียงทีละชุด ท่านสามารถเลือกได้นะครับว่า พิมพ์เป็นชุดๆเลยออกมา สมมุติว่าท่าน เลือกหลายสำเนานะครับ สองสำเนา ท่านก็สามารถเลือกได้ว่า ท่านจะพิมพ์หน้าหนึ่งกับหน้าสองออกมา ก่อน แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็หน้าหนึ่งหน้าสองเรียงมาเป็นอันดับนะครับ หรือว่าไม่เรียงทีละชุดก็คือหน้าหนึ่งจะออกมาก่อนสองแผ่น แล้วหน้าสองก็ออกตามมาอีกสองแผ่นนะครับ การวางแนวนะครับ ท่านสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะพิมพ์แนวตั้งหรือแนวนอน นะครับ ถ้าเลือกถ้าเลือกแนวนอนกระดาษก็จะหมุน ให้ท่านนะครับ ตัวอย่างก็จะหมุนไปอย่างนี้นะครับผมให้เห็นเป็นลักษณะแนวนอน ถ้าท่านต้องการพิมพ์แบบปกตินะครับ ก็จะเป็นแนวตั้งนี้ ขนาดของกระดาษนะครับ ท่านกำหนดครับว่า กระดาษที่ใช้พิมพ์นะครับ ขนาดเท่าไหร่ พื้นฐานนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ เอ สี่ นะครับ ก็เลือก เอ สี่ แล้วก็ระยะขอบนะครับ ท่านสามารถเลือกได้เลยครับ เอาขอบแค่ไหนนะครับ แล้วก็คำสั่งเลือกหนึ่งหน้าต่อกระดาษนะครับ กระดาษหนึ่งแผ่นท่านสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะพิมพ์ทั้งหมดกี่หน้าครับ นี่ครับ มีตัวอย่าง ถ้าเป็นรายงานส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบหนึ่งหน้าต่อหน้ากระดาษนะครับ เมื่อท่านตั้งค่าส่วนใหญ่เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็กดสั่งพิมพ์เนี่ยครับ แต่ผมยังไม่ได้เชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นนะครับ ก็เลยแสดงตัวอย่างคำสั่งพิมพ์ไม่ได้นะครับคำสั่งต่อมานะครับ บันทึกและส่งครับ เมื่อท่านเลือกส่งเป็นสิ่งที่แนบมานะครับ ไฟล์นี้ก็จะส่งไปยังอีเมลนะครับ และเป็นไฟล์ที่แนบไปครับ แล้วก็ท่านก็สามารถเลือกผู้รับนะครับ แล้วก็พิมพ์หัวเรื่องได้เลยครับ อันนี้คือคำสั่งสร้างเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ก็จะบันทึกเอกสารที่ท่านสร้างไว้นะครับ ให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ครับผมเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับคำสั่งนี้ครับ วิธีใช้ก็จะมี ให้ท่านเลือกนะครับว่านี่ครับ วิธีใช้ Microsoft Office ก็จะมีการแนะนำนะครับ วิธีใช้ต่างๆนะครับ ท่านก็สามารถเลือกมาศึกษามาอ่านดูได้นะครับ ปุ่มตัวเลือกนะครับ ก็จะเป็นคำเป็นคำสั่งตั้งค่าต่างๆในโปรแกรม Word นะครับผม มาดูอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ คำสั่งจบการทำงานนะครับ เป็นคำสั่งสำหรับหยุดการทำงานของโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะปิดโปรแกรมลงนะครับ จะมีกล่องข้อความถามนะครับ ว่าต้องการบันทึกไหม ผมเลือกไม่บันทึกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในกันอีกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเรียกว่าริบบอนนะครับ ก็จะมีริบบอนหน้าแรก ริบบอนแทรก ริบบอนเค้าโครงหน้ากระดาษ ริบบอนการอ้างอิง ริบบอนการส่งจดหมาย ริบบอนตรวจทาน ริบบอนมุมมองนะครับ พื้นฐานส่วนใหญ่นะครับ ในการทำเอกสารก็จะมีใช้หลักๆก็คือริบบอนหน้าแรก ริบบอนแทรก แล้วก็ริบบอนเค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับ ของริบบอนหน้าแรกนะครับ ว่ามีคำสั่งไหนจำเป็นบ้างนะครับ เรามาดูคำสั่งการชิดแนวของข้อความกันนะครับ นี่ครับ ทางปุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งให้ชิดซ้ายนะครับ ข้อความก็จะมาชิดอยู่ทางซ้ายนะครับ ถัดมานะครับ สั่งให้กึ่งกลางนะครับ ข้อความก็จะมาอยู่กึ่งกลางนะครับ แล้วก็จะเรียงตามอักษรที่มีอยู่นะครับ ว่าความเยอะความน้อยครับ ก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ละบรรทัด ถัดมานะครับ จัดแนวข้อความให้อยู่ชิดขวานะครับ เห็นไหมครับ ส่วนทางขวามือนะครับ จะชิดขอบเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือไว้นะครับ ถัดมานะครับ เต็มแนว ก็จะสั่งให้ กระจายให้ข้อความนะครับ ชิดทางซ้ายและขวานะครับ แต่ว่า ช่วง ระยะห่างนะครับ ในการเว้นวรรคนะครับ ก็จะค่อนข้างยืดนิดนึงนะครับ เพื่อให้ข้อความไปชิดทั้งสองฝั่งนะครับ กระจายแบบไทย ก็จะชิดทั้งซ้ายและขวานะครับ แต่ว่าโปรแกรมนะครับ จะจัดเรียงตัวอักษรนะครับ ให้มันเป็นระเบียบนะ ช่วงเว้นวรรคอะไรก็จะไม่น่าเกลียดเกินไปครับ คำสั่งถัดมานะครับ คำสั่งเปลี่ยนรูปแบบอักษรนะครับ ให้เราเลือกคลุมดำนะครับ ของข้อความที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ มาเลือก นี่ครับ ก็จะมี เรามาไปชี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่าง ให้เราดูนะครับ ว่าอักษรจะออกมาเป็นแบบไหน ถ้าเรา ตกลง จะใช้รูปแบบนี้ก็ คลิกเข้าไปเลยครับ ก็ได้รูปแบบอักษรที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ถัดมาขนาดตัวอักษรนะครับ เราสามารถเลือกตัวอักษรนะครับว่า จะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ โปรแกรมจะมีมาให้จุดที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ แต่ถ้าเราต้องการใหญ่กว่านี้ เราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยครับ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ เมื่อพิมพ์แล้วกด enter นะครับ ก็จะ ขึ้นมา อย่างนี้นะครับ ที่ต้องการ หนึ่งร้อย เอาไซส์ปกตินะครับ มาตรฐานส่วนใหญ่จะใช้ สิบหก นะครับ นี่ครับ คีย์ลัดนะครับ ก็ สามารถเพิ่มลดได้นะครับ ตามที่เราต้องการ ใช้สำหรับเมื่อเราไม่รู้นะครับว่า ฟอนต์ต่อไปนะครับ ขนาดเท่าไหร่ถึงจะพอดีนะครับ อย่างหัวเรื่องนะครับ อาจจะเคยเป็น สิบหก เรา ดูว่ามันเล็กเกินไปแล้วก็ขยับ ขยับให้มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จน เรารู้ว่าขนาดไหนพอเหมาะแล้วนะครับ ครับ ผมเลือก สามสิบหก นะครับ ถ้าใหญ่เกินไปแล้วก็กดลดขนาด สัญลักษณ์ตัว B นะครับ ก็จะทำข้อความให้ เป็นตัวหนานะครับ ก็จะดูทึบนะครับ ตัว I นะครับ ก็จะทำให้ตัวหนังสือเอียงนะครับ ส่วนตัว U แล้วก็มีเส้นข้างล่างนะครับ ก็จะขีดเส้นใต้ข้อความนะครับผม ต่อไปเรามาดูริบบอนแทรกกันบ้างนะครับ ริบบอนแทรกนะครับ ก็จะมีคำสั่งนะครับ ว่าเราจะแทรกอะไรเข้าไปนะครับ แทรกรูปภาพ หรือว่าแทรกภาพตัดปะ รูปร่างนะครับ รูปร่างต่างๆนะครับ ว่าเราต้องการแทรก เลือกสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็วาดลงมาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เลือกแก้ไขขอบ รูปแบบสำเร็จรูปที่เขามีมาให้นะครับ เติมสีรูปร่างนะครับ ก็จะเติมสีให้กับพื้นผิวด้านในกรอบนะครับ ว่าเราจะให้สีภายในกรอบนะครับ เป็นสีอะไร เมื่อเราจะให้มันเป็นโป่งๆนะครับ ไม่ให้มีสีก็เลือกว่าไม่เติมนะครับ แล้วก็เลือกเส้นกรอบรูปร่างนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีกรอบได้นะครับ แล้วก็เลือกน้ำหนักนะครับว่าต้องการเส้นของกรอบนะครับ หนาแค่ไหน คำสั่งลักษณะพิเศษรูปร่างนะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งนะครับ เราสามารถเลือกตามที่เราต้องการนะครับ เงานะครับ เพิ่มเงา ก็จะเป็นทำให้รูปร่างนะครับ ดูมีมิติขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเงาดำๆคำสั่งแทรกรูปภาพนะครับ ที่นี้ก็คือ ที่เป็นพวกภาพถ่ายครับ สามารถเลือกภาพมาใส่นะครับ กดแทรกเลยครับ <coughs> จุดตามขอบนี้นะครับ ไว้สำหรับย่อหรือขยายรูปภาพนะครับ ปรับขนาดได้ตามที่เราต้องการนะครับ ในเมื่อรูปภาพขยับไม่ได้นะครับ ถ้าถ้าเราอยากขยับรูปภาพนะครับ แล้วก็คำสั่งนี้ครับ ตัดข้อความ แล้วก็เลือกตำแหน่งของ มันนะครับว่า เป็นยังไง ก็ถ้าจะให้ทับ ให้อยู่ใต้ข้อความนะครับ ก็เลือกข้างหลังข้อความนะครับ แต่ถ้าจะให้รูปภาพทับข้อความไปเลย ก็จะให้เลือก ข้างหน้าข้อความนะครับ อ่า เราเลือกข้างหลังข้อความนะครับ เราก็จะสามารถย้ายมันไปตรงไหนก็ได้ครับ แล้วมันก็จะอยู่ ใต้ข้อความนะครับ เป็นแบ็กกราวด์ให้เราได้ด้วยครับ ภาพตัดปะนะครับ ภาพตัดปะนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ภาพตัดปะที่ทางโปรแกรมมีมาให้นะครับ ใช้สำหรับตกแต่งนะครับผม เช่นกันครับ สามารถปรับขนาดได้นะครับ แล้วเรามาดูอีกริบบอนหนึ่งที่สำคัญกันนะครับ ริบบอนเค้าโครงหน้ากระดาษครับ มาดูนี่นะครับ ระยะขอบครับ เราสามารถตั้งระยะขอบนะครับ ว่าจะให้ ข้อความนั้น ติดขอบหรือว่าเว้นเข้ามาเยอะแค่ไหนนะครับ ต่อมา การวางแนวนะครับ ก็จะเป็นการเลือกแนวของกระดาษนะครับ ว่าเราจะให้ ข้อความนั้นอยู่แนวไหนนะครับ เลือกแนวนอนนะครับ ก็ ข้อความก็จะอยู่ในแนวนอนนะครับ เวลาพิมพ์ออกมาก็จะพิมพ์เป็นแนวนอนครับ ถัดมานะครับ ขนาด ก็คือขนาดของกระดาษนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เราจะใช้เป็น เอ สี่ นะครับ แล้วก็คอลัมน์นะครับ สามารถเลือกนะครับว่าหนึ่งหน้านะเราจะต้องการให้มีกี่คอลัมน์นะครับ สองคอลัมน์ นี่ครับ สองคอลัมน์ คอลัมน์ที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สอง สามคอลัมน์ หนึ่ง สอง สาม ซ้าย ขวา แล้ววันนี้เราก็ได้มาเรียนรู้การใช้งาน Word สองพันสิบ เบื้องต้นกันแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ลองฝึกทำกันเองนะครับ สวัสดีครับ